วันนี้มาดูดาวเหิน ดวงดาวดีประจำปี 2564 ในระบบดาวเหิน เริ่มต้นที่ทิศใต้ มีดาวหนึ่งเข้าทิศใต้ เสริมด้วยน้ำพุตู้ปลา เกี่ยวกับโชคลาภและธุรกิจแดนไกลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ดาวต่อไปดาวสี่ดาวสี่เข้าทิศตะวันออก 90 องศา เสริมด้วยดอกไม้4ดอก ใช้ดอกไม้สดวางในทิศนี้ เสริมเรื่องดาวเสน่ห์กับเพศตรงข้าม เทคนิคในการเลือกแจกันให้เลือกเหมือนกับ คนที่เราหมายปรอง จะได้เป็นคู่ครอง ดาวต่อมาดาว6เข้ากลางบ้าน เกี่ยวกับอำนาจและการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สนับการช่วยเหลือสนับสนุนจากลูกน้อง ใช้โลหะแขวนกลางบ้านปีนี้ จะช่วยส่งเสริมดาว6ดาวต่อไปดาว8เสริมดาว8เข้าที่ทิศตะวันตก องศาที่270เสริมด้วยโคมไฟสีแดงหรือ หินโคมไฟหินเกลือ ดาว8เกี่ยวกับโชคลาภและเงินทอง ดาวต่อไปดาว9เกี่ยวกับชื่อเสียงความโดดเด่นความสำเร็จการสร้างแบรนด์และโชคลาภ เข้าทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใช้โคมไฟสี วางที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือองศาที่45ขอให้เฮงรวยๆนะครับ